Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M. Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M. Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M. Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M. Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M. Met Interview.
Tilly Birds ครับอ่าเติร์ดครับ
บิลลี่ครับ
ไม่รู้ครับ
เย้ แน่นอนครับวันนี้มาที่ MET หนึ่งศูนย์เจ็ด ต้องมีเพลงใหม่มาอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพิ่งปล่อยเพลงใหม่กันมาเนาะชื่อเพลงอะไรครับแอบเล่าให้ฟังนิดนึง
Never a waste of time ครับ
อ่า Never a waste of time ถามนิดนึงครับมาจากไหนครับชื่อนี้แบบมันมีความหมายอะไรยังไงหรือเปล่าทำไมถึงตั้งคำนี้ขึ้นมา
จริงๆ มันน่าจะมาจากตอนที่เขียนเพลงเลยแล้วมันมีประโยคจบ
อืม
คือใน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 ท่อนฮุกมันจะมีแบบส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเหมือนท่อน
ครับ
line landing หรือว่า punch line อะไรเงี้ยก็ของเพลงเนี้ยคำเนี้ยดูจะเป็นชื่อได้เลยก็เลยเอามาตั้งครับ
ครับ
เป็นเพลง
อืม ก็
pop ballad
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้นะ Never a waste of time นะครับถามนิดนึงครับว่าจุดเริ่มต้นของเพลงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับแบบใครเป็นคนจุดประกายไอเดียขึ้นมาอะไรอย่างงี้อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ผมเริ่มทำเมโลดี้ครับ
ครับ
ก็ฮัมแล้วก็ทำคอร์ดเลยแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆถามว่าเอาไหมเพื่อนๆก็บอกว่าเอาเลยเอาเลย แล้วก็ทำเป็นเพลงเลย
อ่า คือเริ่มจากเมโลดี้ขึ้นมาก่อน
ใช่
แล้วถึงมีการเขียนเนื้อขึ้นมาก่อนไหมอันนี้ใครเขียนนะครับขอโทษทีใครเขียนเพลงนี้บ้าง
เอ่อผมครับ แล้วก็มีคนช่วยเขียนสองคน
อ่า
ด้วยครับ ชื่ออเล็กซ์กับเนช
แล้วเขาช่วยกันยังไงบ้างครับคุณนัทกับคุณอเล็กซ์แล้วก็พีเตอร์ช่วยกันยังไงบ้างสามคน
คือเหมือนประมาณว่าเอ่อเราขึ้นมาด้วยไอเดียหนึ่งเนาะแล้วก็ในท่อนที่เรารู้สึกว่าเราตันหรือว่าเฮ้ยเราจะเล่ายังไงต่อดีเขาก็เข้ามาเสริมตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมคิดว่าการมีคนมาช่วยกับการแต่งเองคนเดียวแตกต่างกันมากไหมครับ
ต่างครับ แต่ว่าการมีคนช่วยจริงๆมันดีนะ มันได้ input เพิ่มแล้วก็มันได้แชร์กันอะว่าเออ
อืมครับ
you คิดยังไง เราคิดว่านี้ดีกว่าไหม you คิดว่านั้นดีกว่าหรออะไรเงี้ยก็จะได้แชร์กัน
อืมแล้วพี่ทำให้รู้สึกว่าแบบพอมันมีหลายหลายหัวมันหลายความคิดมากคนมากความที่มีปัญหาบ้างไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะคนแบบช่วยกันดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่คือท้ายที่สุดว่าท้ายที่สุดถึงแม้ว่าจะมีหลาย choice จากหลายคน
ครับ อืม
เราก็มองว่าอันไหนเหมาะกับเพลงที่สุด อันไหนมันเราชอบที่สุด บางครั้งอันที่เราชอบที่สุดอาจจะไม่ใช่อันที่ดีที่สุดก็ได้แต่เรารู้สึกว่ามันคลิกกว่ามันเออมันได้นะเนี่ย
อืม อ่า อืมเหมือนมีคนช่วยคิดมันก็อุ่นใจกว่าเนาะใช่ไหมครับอ่าถามนิดนึงครับพี่นี้เอ่อพูดถึงการเขียนเพลงไปแล้วว่ามันอาจจะมีช่วงตามีคนช่วยกันเลือกช่วยกันตบอะไรอย่างงี้มีท่อนไหนในเพลงไหมครับที่รู้สึกว่ามันเฮ้ยโดนใจเป็นพิเศษงี้ขอถามทีละคนเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเริ่มจากพี่บิลลี่ก็ได้ครับ
ครับ
อ่าผมรู้สึกว่าจริงๆเพลงนี้ในมวลรวมมันก็โดนทุกทุกทุกที่เลยนะครับ แต่ว่าอันที่จะชอบจะเป็นแถวแถวอ่าท่อน
อืมครับ
ก่อนที่จะขึ้นฮุกสุดท้ายอะครับแบบว่า
ครับ
scar so perfectly placed memories fade but remain อะไรเงี้ยครับ put your hand in mine
อื มนี่แน่นี่แน
อะไรแถวๆเนี้ยครับผมว่าแถวๆเนี้ยมันด้วยที่อาจจะเป็นท่อนดนตรีมันแบบว่าเป็นอย่างนั้นด้วยทำให้เนื้อตรงเนี้ยมันส่งเป็นพิเศษสำหรับผมนะฮะ
่ ครับ อ่าอ่ะพี่เติร์ดบ้างครับ
ครับ
ผมชอบท่อนโซโล่ครับ
อ่า
กีตาร์คือจะเป็นอ่าคนพบว่าฟังบ่อยสุดเพราะว่าโน้ตมันโน้ตมันติดหูมากแล้วก็มันมันมัน stick อ่ะมันแบบเอาออกไม่ได้
อ่ามันติดฝังเข้าไปในหัวเลยอย่างงี้
<laughs> คือพอเพลงจบเราก็เราไม่ได้ทำท่อนร้องแล้วเราทำแต่ท่อนโซโล่กีตาร์ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าวตายแล้วไม่ไม่ไม่ทำเนื้อออกมาด้วยทำเป็นเสียงโซโล่กีตาร์อย่างเดียว
<laughs> ใช่ ครับก็คือรู้สึกว่ามัน
นายนายนายทำทำโชว์ทีหนึ่ง
อ่ะต้องขอโทษสักทีหนึ่ง
ผมโชว์
ตีติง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 ตีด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 ีอะไรอย่างเงี้ย
ติ๊กติ๊ก
นี่ก็คือไม่ต้องมีเนื้อก็ไพเราะได้เพลงต่อไปไม่มีเนื้อร้องมีดนตรีอย่างเดียว
เออ
<laughs> ไปเลยเอาได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวผมทำอะไร
กินเจ
ย้อยเลยแซวนะครับแซวนะอ่ะพี่ไมโลบ้างครับ
กินเจ ครับผมก็จะชอบท่อนฮุกครับชอบเมโลดี้ท่อนฮุกเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงเลยครับแบบว่าที่ทำให้เพลงมันเอ่อหมายถึงว่าผมแต่งเมโลดี้ท่อนฮุกเนี่ยได้ก่อน
ครับ
แล้วก็รวมกับเนื้อเพลงที่มีความหมายแบบว่าค่อนข้างค่อนข้างซึ้งครับผมว่ามันมีความซึ้งแบบ deep deep อยู่ก็ผมว่าชอบท่อนฮุก
อืมอ่าแต่ละคนก็ชอบแต่ละท่อนที่แตกต่างกันไปนะแล้วก็รู้สึกว่าท่อนนี้มันโดนใจท่อนนี้มันฝังหัวเอางี้ดีกว่าครับให้ให้เปรียบเทียบให้เมสเตอร์ให้คุณผู้ฟังฟังเขาเห็นภาพแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าต้องเปรียบเทียบเพลงเนี้ยเอ่อ Never a Waste of Time เนี่ยเป็นหนังสักเรื่องหนึ่งคิดว่ามันจะเป็นฉากประมาณไหนหรือว่าเป็นหนังเรื่องอะไรก็ได้ครับอ่ะ
อ่
ไม่มี
เริ่มที่พี่เติร์ดครับ
าของผมเหรอ ของผมจะเป็นหนังเอ่อหนัง feel เหมือน scene scene ที่หนังเรื่องอะไรก็ได้นะเป็น scene ที่แบบเรารู้ว่าพระเอกกับนางเอกหรือว่าตัวละครสองคนจะต้องแยกกันอะ
อ่ะครับ อ่ะ ครับ
โดยที่ไม่รู้ว่าโชคชะตาของอีกตัวหนึ่งจะเป็นยังไงอ่ะผมให้อันนี้แล้วกันอันนี้ง่ายเอ่อ
อืม
Interstellar scene ที่
อ่า
scene มีสอง scene คือ scene ที่คุณพ่อเอ่อแมทธิวแมคคอนาเฮย์เนี่ยขับรถออกมาจากทุ่งคือก็คือ
ครับ ครับ อืม
bye bye ลูกแล้ว
ครับ
กับอีก scene ที่เอ่อพระเอกแมทธิวแมคคอนาเฮย์กับแอนฮัตเทเวย์ต้องแยกออกจากยานคือต้องแยกกันแบบไปตลอดกาลก็รู้สึกว่า
อืม อืมอืม
ไอ้เวลาที่มันเขาทำกันมาเขาเขาสร้างกันมามันไม่ได้สูญเปล่า
อ
อย่างนี้ครับอ่ะผมจะเป็นเรื่องนี้เดี๋ยวสองคนนี้
ื ม พี่ไมโลบ้างครับ
เอ่อจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเหมือนหนังเรื่องไหนขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆก็มีหลายเรื่องที่มีสถานการณ์คล้ายกัน
ครับ อ่าครับ
จริงๆเรื่องเรื่องใน Never Waste Our Time มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นหนังในตัวมันเองเลยหมายถึงว่าท่อนฮุกมันก็เล่าแบบว่าโหมีแบบทั้งภาพแบบ
อืม
แม้กระทั่งในตัวเพลงเองก็มีพูดถึงแบบ time bomb อะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับระเบิดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็นำไปสู่ภาพใน เอ็ม วี ใช่ไหมครับก็เลย
ครับ
ก็เหมือนแบบว่าพอพูดถึง เอ็ม วี ก็เลยนึกถึงนึกถึงว่าถ้าพูดถึงเพลงนี้ภาพมันก็ไปตาม เอ็ม วี เหมือนกันครับก็เหมือนเป็นหนังเรื่อง
ครับ
Never Waste of Time ไปเลยแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นหนังเรื่องของเราไปเลยไม่ต้องเหมือนใครนี่แน่
ประมาณ ใช่ ใช่ เอ็ม วีเอ็ม วีก็หนังมากใช่
อ่าแต่แอบสังเกตเห็นนะครับ ระหว่างที่พี่ไมโลตอบเห็นพี่วิลลี่นั่งอย่างนี้นะครับ ก็มาคิดว่าอะไรดีนะ เป็นตัวอย่างฉากก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นชื่อเรื่องก็ได้ครับ ว่าเอ้ยเนี่ย mood ประมาณเนี้ยตอนที่แบบนางเอกเขารักกันแยกกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ
อ่าผมฉีกกันแล้วกันของผมเป็นหนังเป็นหนัง
อ่ะได้เลย
biopic ของวง Tilly Birds ฮะ
เออ
แล้วเพลงนี้จะมาตอนตอนแบบว่า ไม่รู้นะ
Sequence ไหน
ฉากวงแตกแล้วแล้วกลับมาคบกันใหม่อะไรเงี้ย
เอ้ย เป็นตอนที่วงแตกแล้วกลับมา
อันนี้เป็น
จินตนาการนะจินตนาการนะครับจินตนาการนะ
รวมกันใหม่ จินตนาการจินตนาการยังไม่แตกทุกคนยังไม่แตกยังไม่แตก
มันไม่ได้บอกว่าจะแตกแค่แค่แบบเอาบอกกับก็แบบแบบถ้าแบบมองให้
อ่ะ
cliché สุดก็จะอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเออถ้าหนังของ
อ่า
biopic วงวงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
เออก็จริงนะ
ใช่
ก็เลยเลือกเป็นวงที่ดีเบิร์ดขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับ
อืม วงอะไรก็ได้ครับวงบิลลี่
อ่ะ
บิลลี่เอ
วงบิลลี่
ใจลม
่อมิลลี่มิลลี่ มิลลี่เบสก็ได้
โอเคได้ครับอย่าอย่าเอาอย่าเอาของผมไปรวมเลยครับไม่
บิลลี่เบ
ไม่เป็นไรครับยังยังยังไม่หนีได้ดีกว่าหนีได้ดีกว่า
เอาหนีเลยนะหนีเลยนะ
เม
หนีเลยนะ
ไม่เป็นไร
วิลลี่วิลลี่วิลลี่เบิร์ด
แซวแซวครับแซวครับอ่ะ
ครับ
ทีนี้ดีกว่าเอ่อเพลงเนี่ยครับตอนเล่าเรื่องเราอยากให้คนฟังรู้สึกประมาณไหนครับเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเอ้ยตอนแต่งเพลงเนี่ยอยากสื่อสารกับคนแบบเนี้ยให้เขารู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย
ก็อยากให้จริงๆพวกเราไม่เชิงว่าต้องอยากให้เขานึกถึงอะไรหรอกแต่ว่า
ครับ
เราแค่อยากจะ convey ความรู้สึกนี้มากกว่าที่ว่า
ครับ
เออเราไม่ได้มองว่าการจากลาหรือการต้องแยกทางต้องเลิกราเนี่ยมันจะต้องเศร้าเสมอไปมันเป็นสิ่งที่มันมีความสวยงามอยู่ในนั้นมันมีคุณค่าของมันอยู่
อืม ครับผม อื
อืมเพราะว่า
ม
เพราะว่าบางคนอาจจะแบบจากกันแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ครับ
ถ้าถ้ามองย้อนไปอะไอสิ่งที่มันสร้างมาไว้อดีตอะมันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดปัจจุบันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วถ้ามองย้อนกลับไปไม่ว่าจะมองตอนไหนเมื่อไหร่
อื
อันนี้คือที่ผมตั้งใจนะแต่ว่าคนดูจะตีความยังไงผมว่าอันเนี้ย
ม ครับ
แล้วแต่เขาเลยดีกว่า
อ่าแล้วเขาจะรู้สึกไงก็เอาตามที่เขา
ตลอด ครับใช่
ฟังแล้วอินไปแบบนั้นอะไรอย่างงี้นะใช่ไหมฮะทีนี้ถามถึงชื่อเพลงนี้แล้วกันขอวนกลับมานิดนึงครับว่าทั้งสามคนเลยมีความทรงจำแบบไหนไหมครับที่ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วอะแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เสียเวลาอะไรอย่างงี้เอ่อที่ผ่านมามันไม่ได้แบบเสียเปล่าอะไรเงี้ยครับทีละคนเลยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเริ่มที่พี่ไมโลก็ได้ครับ
อืม
ก็ ของผมก็จะเป็นช่วงเวลาที่ อยู่ เรียกว่าเป็น สมัยสมัยเรียนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่า เออ เป็นช่วงเวลาที่ ทั้งเรียนแล้วก็เหมือนเหมือนเริ่มเล่นดนตรีมาด้วยซึ่งสุดท้ายดนตรีมันก็กลายมาเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าในมุมของการเรียนเองก็ทำให้ได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ก็เหมือนในภาพรวมก็รู้สึกว่าการที่ได้เติบโตในโรงเรียนเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ได้สูญเปล่าเวลาไปขนาดนั้นแม้ว่ามุมนึงจะเคยคิดอย่างนั้นก็ตามแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ได้เจอเพื่อนๆด้วยแบบว่าที่เจอบิลลี่กับเติร์ดเองก็เป็นช่วงช่วงที่เรียนมหาลัยด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่กลายเป็นมีคุณค่าขึ้นมาเหมือนกัน
อืม อืม อ่าก็ไม่ได้เสียไปเปล่าๆเนาะมีคุณค่าขึ้นมานะครับอ่ะพี่เติร์ดบ้างครับ
ใช่ ใช่
ไม่ไม่รู้เลยครับคือ
ลอกกันนี่
เป็นช่วงเป็นช่วงแต่ผมผมไม่ไม่เหมือนไมโลตรงที่ผมผมอ่าเขาอยู่สี่ปีไงผมอยู่ปีเดียวแล้วผมซิ่ว
<laughs> ลอกคำตอบ อ่ะครับ ครับ อ่า
คือหลายคนจะมองว่า gap year เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เสียเวลาประมาณว่าแบบ
ครับ
เออ
เออ you ไปเรียนเทอมนึงแล้ว you ไม่ได้อะไรเลยนะ you แบบเออซิ่วมาเนี่ยมันเสียเวลารู้ไหมมันกินเวลาคนอื่นด้วยแต่ว่า
ครับ อืม
เรามองว่าก็ถ้าเราไม่ได้เรียนธรรมศาสตร์ก่อนเราก็ไม่ได้เจอเขา
อ่า
เราก็ไม่ได้เจอเพื่อนศิลปกรรมศาสตร์การละครเราก็ไม่ได้เจอวิชาดูหนังที่ทำให้เราคิดได้ว่าเราอยากเรียนหนังแล้วเราซิ่วฉะนั้น
ครับ อืม
ในในปีนี้ปีห้าหกปีเดียวอ่ะ
ครับ
ผมได้อะไรเยอะมากถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เรียนต่อแล้วผมต้องไปเริ่มเรียนใหม่
อืม อ
ก็ตามื มันมันมันได้อะไรยิ่งกว่าไม่ได้อะไรซะอีก
ม อ่าก็คืออีเวนต์หลายๆคนจะบอกเฮ้ยมันเสียเวลามากแต่ว่าสำหรับพี่เติร์ดไม่เลยเราได้อะไรกลับมาเนาะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ
ใช่ ใช่
Tilly Birds ด้วยได้มารู้จักกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่งั้นก็คงไม่รู้จักกัน
อ่าพี่บิลลี่บ้างครับ
ผมว่าทุกๆ moment มันมีสิ่งที่น่าจดจำครับผมว่า
นี่เขาตอบหล่อซะด้วยไปทางหล่อเฉยเลยนะครับ
มันชีวิตคนเรามันสั้นครับผมว่าจริงๆใช้ทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายครับแล้วเราจะไม่ได้เสียใจที่เราต้องผ่านมันไป
อืม นี่ นี่แน่นี่แน่อ่ะแอบถามไปหนึ่งครับที่ที่นี่เป็นการกลับมาครั้งที่สามแล้วเนาะที่กลับมาที่เม็ทใช่ไหมครับปล่อยเพลงสากลมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเนาะหลังจากเพลงนี้แอบมีแบบแผนจะทำเพลงสากลอีกไหมครับ
จริงๆเรามีเป็นอัลบั้มครับ
แอบถาม โอ้
ครับ
เป็นอะไรว่าเพลงสากล
ใช่ครับสามเพลงนี้คืออยู่ในอัลบั้มเดียวกัน
ใช่ครับ
อ่า
ใช่อาจจะอาจจะพูดไว้นานแล้วแต่ว่าก็รอต่อไปนะครับ
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวทยอยทยอยมาใช่ไหมครับ
มาเรื่อยๆ
ครับ
รอดูนะครับรอดูนะครับทุกคนรอเลยนะครับที่พูดถึง
มาเรื่อยๆ
feedback บ้างครับหลังจากปล่อยไปเป็นยังไงบ้างเอ่ยรู้สึกไงบ้างหลังจากที่ปล่อยไปแล้ว
เออมีคนชอบอยู่นะแล้วก็
ครับ
คือผมมองว่าเราไม่ได้ต้องปล่อยเพื่อต้องให้มันติดชาร์ตอันดับหนึ่งต้องเพลงฮิตต้องอะไร
อ่าครับ
คือผมดีใจที่ว่าได้ปล่อยเพราะเราจะได้เอาไปเล่น
อืม
ในโชว์แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันถึงแม้ว่าคนอาจจะไม่ได้รู้ความหมายทุกคนหรือว่าใดๆแต่ว่าผมว่าบรรยากาศที่เพลงมันสร้างอ่ะคือสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่ผมตั้งตารอทุกครั้งที่เล่นมากกว่า
ครับ อื
อืม
มที่ผมอยากถามไปหนึ่งครับเมื่อกี้พูดถึงว่าตั้งใจทำเพื่อเพื่อโชว์เนาะอยากรู้ความรู้สึกของพี่ๆสามคนเลยครับว่าเวลาโชว์เพลงที่เป็นเพลงไทยกับเพลงสากลความรู้สึกต่างกันยังไงรู้สึกว่ามันแตกต่างกันไหมหรือว่ามันก็คล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลย
คล้ายๆกันนะครับผมว่าต่างแค่คำที่ลองมามันไม่ใช่ภาษาไทยแค่นั้นเอง
อืม
อย่างที่เติร์ดบอกผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สร้างบรรยากาศได้ดี
อืม ครับ
ทุกครั้งก่อนเรา ก่อนเราจะเล่นและพอเราเล่นท่อนที่หนึ่งออกมาของมันนะครับมันจะรู้สึกว่า mood มันจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ห้างไหนร้านเหล้าไหนหรือฮอลล์อีเวนต์คอนเสิร์ตไหนผมว่าพอขึ้นเพลงนี้ปุ๊บบรรยากาศจะเปลี่ยนไปซึ่งผมว่าเป็นพลังของเพลงนี้เหมือนกันครับ
อืม อืมจริงๆเป็นพลังของหลายๆเพลงของ Tilly Birds นะครับเพราะว่าเพิร์ดเพิร์ดเคยไปดูคอนเสิร์ต Tilly Birds ครั้งหนึ่งโอ้พอเพลงขึ้นก็คือน้ำตาแทบจะไหลออกมาเลยนะครับผมเพราะว่า
ขอบคุณครับ
ชอบมากชอบมากจริงๆนะครับผมอ่ะสุดท้ายฝากผลงานนี้เลยนะครับให้ติดตามกันหน่อยว่ามีอะไรรออยู่บ้างหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวหลังจาก Never Waste of Time นะครับจะมีอีก ไม่รู้กี่เพลงเหมือนกัน แล้วก
เอ้ยแอบแอบ spoil แอบ
็
spoil นิดนึงไหมครับว่ารออีกสักกี่อยากรู้แหมอุตส่าห์มาถึงคลื่นวิทยุก็เล่าให้ฟังนิดนึง
แล้วก็ ก็เรามันมันก็หลากอารมณ์ดีกว่าเนาะว่าว่าตั้งแต่
ครับผม
White Pills Retro สามสิบเก้า Never Waste of Time แล้วก็อีก สองถึงสาม เพลงที่ที่จะมีปล่อยออกมามันมันอารมณ์มันแตกต่างกันมาก
อืม
แล้วก็มันจะ lead ไปสู่อัลบั้มนะครับที่เอ่อเราก็ตั้งตารอมันจะปล่อยมานาน แล้วก็ฝากเพลงนี้ฝากเพลงที่ผ่านมาฝากเพลงที่จะปล่อยต่อไปและฝากอัลบั้มนี้ด้วยครับ
ครับ อ่ารับรองว่าเมสเตอร์แล้วก็แฟนๆของ Tilly Birds นี่รอฟังอยู่แน่นอนนะครับผมอ่าสุดท้ายครับเดี๋ยวให้พี่พี่ Tilly Birds ส่งเพลงเลยละกันแบบว่าส่งเข้าวิทยุเดี๋ยวเพิร์ดจะเป็นคนกดเปิดให้เลยอ่าเดี๋ยวฝากกล้องนี้เลยครับผม
อ่า <coughs>
นี่มีดนตรีให้ด้วย
พูดเนาะอันนี้คือพูดใช่ไหม
พูดครับ
ก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับ เพลงชื่อว่า Never a Waste of Time ครับ อยากให้ทุกคนลองฟังดูแล้วก็ถ้าชอบกันก็ฝากด้วยครับ
เย้และนี่คือ Tilly Birds ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Met introduce.